สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมพื้นบ้านโบราณของทางใต้ค่ะ ขนมด้วงนั่นเองนะคะ จะหาซื้อทานยากมาก ส่วนมากจะซื้อได้แค่ในตลาดพื้นบ้านของทางใต้เท่านั้น วันนี้เรามาทำทานกันเองค่ะ เดี๋ยวไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมหลักก็คือมะพร้าวทึนทึกขูด เราจะใช้1ลูกค่ะ อัตราส่วนผสมวัตถุดิบที่เหลือเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขนมด้วงสีแรกเราจะทำจากแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวขาว1ถ้วยตวงค่ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ เกลี่ยให้เข้ากันค่ะ ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไปนวดขยำให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ หรือว่าถ้าทำขายเนี่ยใส่ถุงมือก็ดีค่ะ อันนี้ซันทำทานเองขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ จากนั้นค่อยๆเทน้ำมะพร้าวลงไปนวดจนกว่าแป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ อย่าเทพรวดลงไปทีเดียวเพราะว่าแป้งเขาอาจจะเหลวเกินไปได้ค่ะ นวดประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็พักแป้งทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็ไปนวดแป้งข้าวเหนียวดำกันต่อค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวดำ1ถ้วยตวงนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาวครึ่งถ้วยตวงค่ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เทมะพร้าวทึนทึกขูดลงไปนวดผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเทน้ำมะพร้าวลงไปนวดผสมจนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ นวดจนแป้งจับตัวเป็นก้อนประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ พักทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีค่ะ จากนั้นเรามาขึ้นรูปกันค่ะ เรามาปั้นแป้งข้าวเหนียวขาวกันก่อนนะคะ คลึงให้เป็นก้อนเล็กประมาณนี้นะคะ จากนั้นกดให้แบนโดยใช้พิมพ์ขนมคลองแคลงค่ะ เอาง่ายๆคือขึ้นรูปคล้ายๆกับขนมคลองแคลงเลยค่ะ แต่อย่าลืมบีบหัวบีบท้ายให้มีลักษณะทรงมนคล้ายๆกับรูปตัวหนอนด้วงด้วยนะคะ ในคลิปซันจะลืมทำให้ดูค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือที่เคยเห็นบางร้านนะคะ เขาอาจจะไม่ม้วนหรือปั้นเป็นรูปทรงหนอนด้วงก็มีค่ะ เขาแค่ปั้นเป็นรูปกลมๆแล้วกดให้แบนเป็นทรงรีแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำลงทอดเลย แบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ขนมด้วงข้าวเหนียวดำก็ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนำลงทอดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอท่วมค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ ไม่เช่นนั้นแป้งข้างในจะไม่สุกค่ะ ทอดให้สุกจนเป็นสีน้ำตาลทีละด้านนะคะ เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ก็กลับด้านได้เลยค่ะ จะทราบได้ยังไงว่าแป้งและมะพร้าวข้างในสุกแล้วนะคะ ให้สังเกตจากน้ำมันค่ะ ถ้าน้ำมันเริ่มนิ่งก็แปลว่าแป้งข้างในสุกหมดแล้วค่ะ ทอดจนเป็นสีน้ำตาลเข้มประมาณนี้ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ หรือถ้าใครชอบกรอบมากๆหน่อยก็ทอดต่ออีกนิดค่ะ แป้งที่เหลือก็นำลงไปทอดต่อให้หมดเลยนะคะ หลังจากทอดแป้งจนหมดแล้วนะคะ จากนั้นเรามาทำน้ำตาลเคลือบขนมกันค่ะ จะใช้น้ำตาลประมาณ 100 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะมีความข้นหนืดค่ะ ข้นหนืดจนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นให้เทขนมลงไปเคลือบคลุกเคล้าค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าฉาบน้ำตาลค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะเคลือบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักน้ำตาลจะขึ้นเป็นเกล็ดค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลเริ่มเป็นเกล็ดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากๆก็เพิ่มปริมาณน้ำตาลลงไปก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าประมาณนี้ก็กำลังดีค่ะ ขนมฉาบน้ำตาลจนทั่วถึงทุกชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วจัดเสิร์ฟค่ะ โดยทั่วไปราคาที่เขาขายกันนะคะ ขนมด้วงตัวเล็กประมาณนี้ก็ 5 ชิ้น 10 บาทค่ะ ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ประมาณ 3 ชิ้น 10 บาทค่ะ ขนมด้วงเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ หอมมันไปด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ แล้วหวานไปด้วยน้ำตาลที่ฉาบขนมอยู่ อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ